ถ้าคุณกำลังมีปัญหากรดไหลย้อน ไปหาหมอ ได้ยาลดกรด ได้ยาเคลื่อนตัวลำไส้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ดีขึ้น แล้วต้องการจะดูแลด้วยธรรมชาติบำบัด ก็ติดต่อมานะคะ ดิฉันก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ จากคำถามที่ว่า เมื่อได้ยาเพื่อที่จะดูแลปัญหากรดไหลย้อน ด้วยตัวของเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรเนี่ยสามารถจะทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ไหม ปกติแล้วนะคะ ยาแผนปัจจุบันที่เรากินอยู่สำหรับปัญหากรดไหลย้อนก็คือเป็นยาลดกรด ยาลดกรดจะทำหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือว่าเป็นการไปลดปริมาณของกรดให้ลดลง เมื่อกรดลดลงอาการจุกแน่นของคุณก็จะดีขึ้น คุณจะมีความรู้สึกว่าหายแล้ว แต่จริงๆแล้วอาการใดก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยมันไม่จบลงง่ายๆ มันไม่ได้หายง่ายๆแบบนั้น เป็นเพียงแค่เขาไปยับยั้งการหลั่งกรด ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่คุณน่าจะใช้เวลาขนาดนี้ค่ะ ในการที่จะมาดูแลเรื่องของการปรับพฤติกรรม เพราะการปรับพฤติกรรมนี้เองนะคะ จะช่วยให้คุณหายจากปัญหากรดไหลย้อนได้อย่างยั่งยืน ถามว่าปรับยังไง หนึ่งนะคะ คือการเคี้ยวอาหารต้องละเอียดเพื่อไม่ให้ไปเป็นภาระกับกระเพาะอาหาร ทำให้ย่อยนาน พอย่อยนานน้ำย่อยค้างอยู่ในกระเพาะนาน มีโอกาสที่จะเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ดังนั้นเคี้ยวให้ละเอียด สอง คือดื่มน้ำให้เพียงพอคำว่าดื่มน้ำหมายความว่าให้จิบค่ะ ไม่ได้ดื่มอักอักทีละแก้ว ไม่ใช่นะคะ ให้จิบบ่อยๆ ค่ะ สามค่ะ ก็คืออย่านอนดึก เพราะการนอนดึกเนี่ยค่ะ มันทำให้ตับเนี่ยไม่สามารถพักผ่อนได้ มันก็จะทำให้การขับของเสียเนี่ยได้ไม่ดี สี่ค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะคะ ให้ขับถ่ายได้เป็นประจำทุกวัน เพราะมนุษย์เราเนี่ยค่ะ เพียงแค่กินไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวก สามอย่างนี้ค่ะ ก็เกิดโรคได้แล้ว สำหรับปัญหาอาจจะต้องเป็นยากินยาธรณีสันทคาต ยาประสาทเจตพังคี หรือยาอื่นๆก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้แยกกันจะดีกว่านะคะ คุณจะทานยาแผนปัจจุบันก่อน ก็ทานไป หรือคุณจะทานสมุนไพรก่อน หรือธรรมชาติบำบัดก่อน ก็ทานไปนะคะ แยกกันสักนิดหนึ่ง แต่ที่สำคัญยาเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันหรือยาสมุนไพรใดๆก็ตาม ขึ้นต้นว่ายามีทั้งพิษและสรรพคุณ เราต้องรู้ก่อนว่ากินลงไปเพื่ออะไร เมื่อกินลงไปแล้วค่ะ ก็ต้องสามารถวัดผลได้ด้วยว่าเขาทำงานได้จริงไหม เมื่อมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมด้วยจะช่วยให้อาการของคุณเนี่ยดีขึ้นโดยเร็ว เมื่ออาการดีขึ้นก็หยุดยาค่ะ เราจะไม่ได้มีการกินยายาวนานต่อเนื่อง ยาวๆแบบนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง หลายคนเข้าใจเพียงว่ากินยาสิ แล้วก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ได้อาหารแสลงอะไรก็กินไป อันนั้นไม่ใช่นะคะ เข้าใจผิดแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือหนึ่งคือกินยาให้ครบ กินยาให้ถึง เขาเรียกว่ากินยาถึงยากินยาถูกยานะคะสองก็คือปรับพฤติกรรมการกินการนอนให้ถูกต้อง สามก็คือดูแลร่างกายจิตใจ ซึ่งดิฉันเคยทำคลิปที่ผ่านๆมานะคะ มีการดูแลจิตสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนด้วยการนั่งดูลมหายใจก่อนนอน ถ้าอยากรู้ในรายละเอียดนะคะ ก็เข้าไปติดตามคลิปเก่าๆที่ผ่านมาได้นะคะ ตรงดูแลกายและจิตที่เดี๋ยวดิฉันใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับอาการแบบนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า ไม่ได้ยากนะคะสำหรับการที่จะดูแลสุขภาพเบื้องต้น เพียงแค่ คุณหมั่นสังเกตตัวเองว่ามีอะไรที่ผิดปกติ แล้วก็ดูแลเขาตามขั้นตามตอน ถ้าปรับพฤติกรรมได้ดี ยาก็กินน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นทั้งยาเคมีหรือยาแผนโบราณนะคะ หรือสมุนไพรก็ตาม พยายามกินให้น้อยไว้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ หยุดยาได้จะดีที่สุดค่ะ สำหรับสุขภาพในวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้าย ท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามก็ทิ้งคำถามไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หรือว่าจะแอดไลน์มาเพื่อที่จะปรึกษาหารือเป็นการส่วนตัว เกี่ยวกับปัญหากรดไหลย้อน ปัญหาระบบขับถ่าย อาการอาหารไม่ย่อย มีอุจจาระตกค้างอยู่เยอะ ก็ติดต่อกลับเข้ามาได้ ดิฉันยินดีให้เวลา สิบห้า นาทีในการปรึกษา แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ